ไปอยู่ขึ้นห้องข้างหน้าเพียบเลย
อยู่ผมอีกตัวนึง อยู่ผมอยู่ผม
เออ
พี่เกินตอนนี้เกิน
เอาสุดท้าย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 
ตัวอยู่สาม
ไปเลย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 
ผมโยกไป
ในห้อง
สวย
เฮ้ยยาว หลุมบีเอ้ยยาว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 
ยาวคือ แม็กยาวอยู่
พี่พี่อ่าเดี๋ยวนะ พี่เดี๋ยวผมเล่นปืนเดี๋ยวผมเล่นเอก่อนพี่
เออมันก็เรียกเออยู่แล้วอ่ะ
จัดไปครับผม อืมไม่จับปืนคู่มานานแล้วน้อง
รอบคอบนะคอบแบบ
รอรอยกมาเองเลยนะ
ครอบแบบลุมอ่ะแบบเจอแบบไม่ไม่ต้องดันอะได้ไม่ต้องต่อ
ครับพี่
ยิงไม่ตกครับพี่
ๆเลยลงกลางไปแล้วตัวหนึ่งพี่
ไปตัวพี่
บางคน เชื่อมเชื่อม
พี่บิ๊กโอเอสี่ห้านัดได้ไหมพี่
สองตัวสองตัวพี่
ได้ได้ที่ไม่มีจุดกันเลย
โอเคครับขอบคุณมากพี่
ไม่เอาตัวหนึ่ง ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขวาตัวหนึ่ง
สวยเขาเจ็บใจ
ซ้ายตัวหนึ่ง
หน้าต่างพี่หน้าต่างตัวนึงไปสองตัวเลยสองตัว
รอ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 
กลางตายกลางตายผมยกเอนะตรงกลาง
ยกทำไมอ่ะ พี่พีจะไม่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้
โอ้โหแล้วออกเลย L ขึ้นพี่ L ขึ้นตัวหนึ่ง
เอล
นำไปเลย
L กลับไปแล้ว
ตกกลางตกกลางอยู่ในกลางในกลางในกลาง
L โดดกลาง L โดดกลาง
โอ้โหเจ็บอยู่
ขึ้นหน้าเอพี่
ยังอยู่ยังอยู่เคาน์เตอร์
ดึงเมาส์ลงเฉยเลย
อยู่เคาน์เตอร์
สัก
ไม่น่า
สวย
สองนัดไป
ที่วางที่วาง
ปลาปลาระเบิดแล้วพี่
พี่นี่หาข้อจุดดีกว่า
ครับผมไม่ได้หาโปรเจกต์
<laughs>
<laughs>
กลางอย่าหลุดเลยพวกไม่ต้องโยก
เดี๋ยวเข้า
เข้า
เจ็บซากเลยตัว
เตอร์เคาน์เตอร์ตาย ตาย
เฮ้ยเคาน์เตอร์ A โคตรเจ็บพี่เคาน์เตอร์ A โคตรเจ็บเลย
เฮ้ยตายหัวที่มันเก็บเกี่ยวไปดิ
กลางพี่พี่
กลางหลุด
กลางกลางเคาน์เตอร์
Has been planted.
เออ
รอการตายยังพี่การตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
ในบอมตัวหนึ่งในบอมตัวหนึ่งแล้วเคาน์เตอร์ตัวหนึ่งมั้ง
โอเคครับ
ตายตายบอมตาย
ตาย
ใส่พี่ใส่พี่
อยู่หลังเอ
พี่กูกูกูเลยพี่
หลังเอ
โทษเลย
ลงหน้าต่าง
โอ้มันเจ็บนี่ว่ะ
พี่พี่ที่ผมอยู่ตรงไหนบอกได้นะ
จัดที่นั่งให้มันดีๆแบบ
Bomb defused.
แต่เราจะเล่นในกันสองคนเลยปะ
กลางสแนป
หรือจะไปตัด
ผมว่าผมจะหาโอกาสตัดอยู่ดิ
Success.
<laughs> รอดูสักรอบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวยิงแฮกให้
กลางไม่สแนปทะลุประตูหัวแตกเลย
ยาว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 
เบื่อ
หน้า L โดนระเบิด
ไม่โดน
เอโล่นะไอ้ไม่เอาตัวระเบิด
ขึ้นขึ้นห้องไม้มาคนได้พี่สไลด์
ยกให้ยกเออ
หลุมหลุมบีตอนนั้น เฮ้ยยาวหลุมบีเอ้ยยาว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 พี่
ยาวจริงแม็กยาวอยู่
Headshot.
ตัวท้าย
ยาวตายแล้วพี่ยาวตายแล้ว
ได้เอาสุดท้าย
ยาวท้าย เดี๋ยวไปช่วยพี่นะ ได้
ขอขออีกรอบไม่มี
สองตัว ยาวยาวบล็อกหน่อยบล็อกหน่อย
ระเบิดบอกอะไร ยาวยาวมาหน้ารถถังตัวหนึ่ง
เอโล่งนะ โยกบีนะ
ยาววิ่งแล้วพี่ขึ้นห้องไม้มาคนได้พี่
อยู่ดี
สองตัวยาวสองตัว
ยาวตายยาวตาย
ผมตบยาว
ยายตัวยายตัวพี่
ยาวหมดเลย
ช่วยบีนะ
ยาวหลังรถไอตัวมาพี่ไอตัวไอตัวพี่
ยาวหมดเลยยาวหมดเลยเอลโล่ง
เฮ้ยหลังรถพี่อุ้ย รถถังรถถัง เอ้ยผมนึกว่ามันเหลือตัวเดียวนะพี่ ยาวยาวอีกตัว
ขึ้นยาวห้าเลย
เวลากดแท็บโคตรงงแบบ ไม่รู้ว่าตัวไหนแบบอันนี้ตัว ซี เอ็ม ดี
ระวังเอรอบนะ
ไม่ดันนะพี่ตอนนี้
ยาวสองตัวเหมือนเดิม
โยกบีนะ
ขึ้นห้องไม้ได้
อยู่กลาง
ยาววิ่งแล้ว เอาขึ้นเอาขึ้นสอง
ถัง ถัง
ยาวตาย
เฮ้ยรถยาวรถยาวรถยาว
หลุมหลุม
เฮ้ยโยนมากันแล้วมันมีสิบตัวเลย
เออแบบโคตรงงอะพี่ปฏิหารเป้าจุดจริงๆนะผมว่า
ไม่ไหนได้ผมก็สุดมาเป็นลำ
โลก
ยังรอรอรอ
ดี
เยอะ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  ไปอยู่ขึ้นห้องข้างหน้าเพียบเลย
อยู่ผมอีกตัวนึง อยู่ผมอยู่ผม
ตัว
เฮ้ยเกิน
ยาว
ตัวท้าย
ตอนนี้
ท้ายยาวท้ายยาว
เก
เกิน
ท้ายยาวท้ายยาวท้าย
ินกูยิงได้
ระวังกลับระวังกลับ
ผมยกกลับมา
ตัวนี้เอซี
บ้านเราเหรอระวังผมดูบ้านเรา
ระวังระวังเออ
เออ
เชี่ยโดนได้ไงวะพี่นะ
พูดว่าอะไร ตอนที่มาเซโดพี่ไม่ได้ยินเลย
ครับผม โดนระเบิดเลยสิ เอ้ยได้ระเบิดสุดบีแล้ววะ ปาลงกลางพอดีเป๊ะเลย
มีระเบิดสูตรที่ปลา
ยาวยาว
เหมือนห้องนอนเมื่อกี้
ดักไอ้ทางออกห้องอยู่พี่
เดินเดิน
ก็ยาวเดินยาวเดิน ยาวเดินใกล้
ปากกลางนะพี่นะ กลางสองเอ้ยยาวสองยาวสอง
ยาวสอง
ยาวอีกตัวหนึ่ง
อยู่ใกล้พี่
ไม่ตายยาวยาวเจ็บมากเจ็บมาก
ยาวหนึ่งยาวยาว มีระเบิดสูตรที่ปลาออกทางออกห้องทางเดินดีอยู่พี่ ห้องนอนตัวนึง เอาไปเดินไปได้
เปิด
พี่พี่เดิน
โอ้โหระเบิดเตะระเบิด
โอ้โหเหี้ย
มา
สามตัว
ปลาระเบิด
ระเบิดแม่งโคตรเป๊ะ
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวอีกสักวินเดี๋ยวเราแอบดันบีกันดีกว่าพี่นะ
กลางโดนไปนัดนึง
<laughs> มีกลางมาพี่นักก็ลองบีนะ มีเสียงโอเอไปหาพี่นักตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ตัวเลยพี่เข้ามา
ยาวเนียนใกล้นะ ดับเบิลยู ดี ฟ
ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
มี
อยู่บนตัวนึง ปาระเบิดไปแล้ว
อยู่กลางมากลางบ้านมันตัวหนึ่ง
ห้องไม้
สวยสวยพี่ พี่พีผมถอยมาแล้วนะ
ห้องนอนตายห้องนอนตาย
กลางบ้านมัน
ไปอยู่กลับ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 วิ่งกลับนะ
โอเคโอเคพี่
วิ่งกลับไปห้องมืดอะพี่
ยาวสองยาวสองอยู่ไกล
พี่พี่ผมดูกลางให้
ตัวหนึ่ง
สวย
กลาง
ระเบิด
อุ้ยโอ้โห
ยาว
ลงตรงเป๊ะเลย
ยาว
กล่องกล่องกล่อง
กล้องกล้อง
ผมเจ็บ
ไม่น่าสับไปพี่
หมดแล้วพี่
Bomb defused.
นะพี่พิษ
นิ่งหน่อยโฟกนิ่งๆหน่อย
เดิม
กลางวัดตัวหนึ่งอ๋อพี่แจ๊คแบบมันเห็นผมตายปุ๊บมันก็ยัดบีเลย
ใช่ใช่
สะพาน
ห้องนอนตัว
สะพานแบบอยู่นะ
โอเคครับ
ระเบิดพี่
พี่ระเบิด ระเบิดบีลูกหนึ่งพี่พี่ผมถอยเข้าเบียร์
ห้องนอนมีนะเนาะ
มีมีพี่ตรง
ไม่ได้ดูกลางเลยพี่
ยาวเดินบอกนะ ห้องนอนอยู่สองตัว
พี่นัทระเบิด บีบีบีตัวหนึ่ง
เดินเลยพี่เดินเลย
สะพานตัวนึง
สองตัวอยู่สาม
ไปเลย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 
วินโดว์พี่
อ๋อบีบี
อยู่อยู่ห้องมืดห้องมืดบี ในห้อง
สวย เซตเอแน่เลย
เออระวังระวังไวพี่
อ่า
อยู่ลงไปเล่นตรงเชื่อมล่างก็ได้
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ได้พี่
มาดูหรอกยาวต้องโยกดูแบบพี่ดูให้
โอ้โหบัตรอีก
เสียทัมมิ่ง
เนี่ยกลางกลางไม่มีพี่ระวังเอนะ
โอ้โห มาแล้วพี่มาแล้ว
ผมตั้งแล้ว
โอ้
รถติ๊บรถติ๊บ
รถรถ
เจ็บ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 หนึ่งเจ็บหนึ่ง
เออแต่
ตัวผู้ชายตัวไอตัวเข้าบอมมาแล้วพี่อยู่ทางยาวตัวหนึ่ง
เอ
โอ้โหมันสวนระเบิดด้วย
Bomb has been planted.
นิ่งๆหน่อย
โคตรเลย เมื่อกี้ปาระเบิดแล้วมันสวนมาไม่โดนสวนมาพอดี
All right, let's move out.
เอตาย
อุ้ยไอ้เชี่ยเห็นวะสัตว์เลย
กลับลง ห้องไม้มีห้องไม้มีห้องไม้
วาย
บีมาตัวหนึ่ง
อ้าว
สวยสวยพี่
ดูเอคนเดียวดูเอคนเดียว
เอตัว สองตัวนะ
บียังไม่เห็นบีบียังไม่เห็น
อยู่ห้องไม้ตัวหนึ่งล่าสุดอ่ะ
เอฟ ซี ตัวหนึ่งของ
ห้องนอนสะพานห้องนอน
โอเคครับ
ห้องนอน
อืม
โดดลงโดดลงเชื่อมเออะพี่พก
หัวขาด ไม่ไม่โดดขึ้น ขึ้นห้องนอน
อยู่อยู่อยู่พี่ที่เดิม ลงได้ห้องนอนทันเดียวพี่ตอนนี้
ลงไม่ได้
ไปลงเอได้ทางเดียวลงเอได้ทางเดียว
ไอ้เชื่อมเชื่อมเอพี่
ปล่อยวางเองนะครับ ถ้ามันลง
ลงพี่ลงเอแล้ว
ไม่ปล่อยวางปล่อยวาง
โอเคโอเค
สวย
สวยสวย
โอ้ยเกินพี่ช็อตนี้
Blue team win.